สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่โบก็จะมาแนะนำโลโก้ชีทให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ คืองี้ตอนแรกนะคะแม่โบต้องการที่จะแจกของเล็กๆน้อยๆให้กับ FC เด็กๆ ที่ติดตามช่อง TikTok ของแม่โบนะคะ ถ้าแบบให้ของเลยมันก็จะไม่เป็นที่จดจำของเด็กๆสักเท่าไหร่ แม่โบก็เลยคิดว่าจะติดโลโก้ชื่อช่องนะคะ ลงบนของที่จะแจกแม่โบก็ไป search หาร้านสติกเกอร์ที่ทำโลโก้เลย แต่ทีเนี้ยมันก็จะติดปัญหาตรงที่ว่าถ้าสั่งเป็นสติกเกอร์เนี่ยจะต้องสั่งจำนวนเยอะ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยมันโดนน้ำก็จะไม่ทนนะคะ ที่สำคัญก็คือมันลอกออกได้ ซึ่งแม่โบไม่ได้อยากให้เด็กๆไปลอกออก อยากจะให้จดจำกันไปนานๆหาไปหามาจนมาเจอเจ้าตัว logosheet ก็ลองสั่งทำมาเลย อันนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นนะคะ ขนาดก็จะไม่เกิน3คูณ3เซนติเมตร ได้มาทั้งหมด 50 ชิ้น ราคาก็ 249 บาท และที่สำคัญก็คือส่งฟรีด้วยค่ะ พอได้มาก็ลองติด แล้วก็คืองานสวยมาก เป็นงานสกรีนสำเร็จรูปพร้อมใช้ที่ติดตั้งง่ายเหมือนติดสติกเกอร์ แต่ไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ เพราะว่าไม่มีเนื้อสติกเกอร์เลย เนื้องานอาจจะเป็นแบบสีสกรีนล้วนๆ ติดแน่น โดนน้ำได้ และเนื้องานก็คือคมชัดมากๆ ติดแล้วก็เนียนไปกับผลิตภัณฑ์เลยนะคะ มีความนูนหน่อยๆ ลองลูบแล้วก็คือไม่สะดุดเลย ประทับใจมาก นี่แหละแม่โบก็เลยจะมารีวิวแนะนำให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากมีโลโก้ส่วนตัวที่ใช้งานง่าย ราคาไม่แพง ติดลงผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากมาย จะเว้าจะนูนหักมุมเข้ามุมคือได้หมด หรือว่าใครที่กำลังทดลองนำเข้าสินค้า เพื่อมาสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือเป็นร้านขายของที่ระลึก ก็ไม่จำเป็นต้องสั่งสินค้าเข้ามาสต็อกไว้เยอะๆ ขายไปติด logosheet แบรนด์ตัวเองไป ตัวไหนขายไม่ออกก็ไม่ต้องติดพอตัวไหนขายดีก็สั่งตัวนั้นมาขายเพิ่มได้ ไม่ต้องติดไปทุกตัวให้เปลืองเปล่าๆด้วย หรือจะเป็นผู้รับงานพรีเมียมของบริษัท ก็สามารถรับงานได้สบายๆ โลโก้บริษัทจะมีกี่สี ก็สามารถสั่งได้ไม่จำกัดสี แล้วงานคือได้ไวมาก จะเอาไปติดเครื่องใช้ไฟฟ้าของชำร่วยคือได้หมด หรือพวกกระบอกน้ำเก็บความเย็น แก้วเยติ แก้วน้ำจานชาม ก็ไม่ต้องกลัวว่าล้างแล้วจะหลุดลอกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองสั่งมาใช้ดูบ้าง แม่โบใส่ลิงก์ช่องทางการติดต่อของร้านที่แม่โบสั่งมาไว้ใต้คลิปนี้แล้ว ลองเข้าไปสอบถามกันดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ